นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจภูธรพบพระจังหวัดตากร่วมกับชุดปราบปรามยาเสพติดฝ่ายทหารฝ่ายปกครองและตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก เข้าจับกุมชาย สี่ คน หญิง หนึ่ง คนที่บริเวณบ้านห้วยผักละบ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
พวกนี้เราเรายึดไว้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
หลังมีการวางแผนล่อซื้อยาบ้าสองหมื่นเม็ดจากกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดแลกกับรถยนต์หนึ่งคันโดยของกลางที่ยึดได้ครับประกอบไปด้วยรถยนต์หนึ่งคันรถจักรยานยนต์สองคันและโทรศัพท์มือถือห้าเครื่องจากการไปสอบสวนตำรวจระบุว่าสองในสี่ผู้ต้องหาเป็นชาวเมียนมามีพฤติกรรมค้ายาเสพติดมานานแล้วโดยนำยาบ้ามาจากฝั่งประเทศเมียนมาแต่ในการซื้อขายมีการกำหนดให้ผู้ซื้อนำรถยนต์มาแลกก่อนจะนำรถยนต์ไปจำหน่ายต่อในฝั่งประเทศเมียนมาซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการซื้อขายยาบ้าแบบใหม่ที่ได้กำไรสองต่อจากการขายยาบ้าและรถยนต์ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลไปถึงผู้ร่วมขบวนการอื่นๆและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
อันนี้เป็นรถที่กระทำใช้ใน